บูรพาฟาร์มนะครับเป็นลูกกุ้งสายพันธุ์บูรพาถือว่าเป็นสายพันธุ์คุ้นถิ่นนะครับก็เราใช้ เราใช้สายพันธุ์ เอส เอส รุ่นเก่าๆรุ่นนานแล้วครับหลายสิบปีแล้วมาพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ เราทำให้มันเหมาะสมกับการอะไรปรับปรุงให้มันเหมาะสมกับการเลี้ยงในระบบการเลี้ยงของบูรพาฟาร์มเป็นหลักก่อนนะครับในเบื้องต้น ในการเลี้ยงที่บูรพาฟาร์มเราก็จะเป็นการเลี้ยงกุ้งแบบแบบดั้งเดิม แบบถ่ายน้ำน้อยนะครับแล้วก็หรือว่าสุดท้ายเราไม่ตอนตอนนี้เราแทบจะไม่ถ่ายน้ำเลยไม่มีการถ่ายน้ำไม่มีการดูดเลนกลางนะครับมันต้องเป็นกุ้งที่เลี้ยงในระบบนั้นได้แต่ความหนาแน่นก็ไม่ได้บางนะครับเราจะปล่อยกุ้งอยู่ที่ประมาณ แสนห้าถึงสองแสนตัวต่อไร่เหมือนกันแล้วก็ใช้วิธีพาปาเชียนเอาจุดเด่นของมันก็คือว่ามัน มันกลายเป็นสายพันธุ์กุ้งที่มันเลี้ยงเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีความทนทานทนต่อการ เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะ ฝนตกฟ้าร้องอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถจะ ปรับตัวได้แต่ช่วงที่มันปรับตัวเนี่ยมันจะหยุดกินหรือว่าจะกินน้อยลงนะครับหลังจากนั้นมาพอมันปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ได้มันก็จะเริ่มกลับมากินนะครับแล้วก็เป็นกุ้งที่ค่อนข้างจะตกใจง่ายเราจะเห็นว่ากุ้งกุ้งบูรพาคนที่เคยเลี้ยงเนี่ย มันชอบเล่นมันชอบเล่นเล่นเวฟนะครับ ถ้าอาหารไม่ค่อยพอหรือว่า ให้อาหารใน ในอัตราต่ำเนี่ยเขาจะมาออกันอยู่หน้า auto feed แล้วเดินขึ้นสะพานยอนนิดนึงเขาจะเต้นทั้งบ่อเลยนะครับก็แต่คนที่เลี้ยงจนชำนาญแล้วก็จะรู้ว่าเออนิสัยมันเป็นแบบนี้เขาก็จะเพิ่มอาหารโดยให้ให้อาหารเต็มที่ ตรงช่วงที่มันกินได้นะฮะมันไม่ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นขี้ขาวหรืออะไรนะครับผมก็จะบอก เพื่อนเพื่อนเกษตรกรหรือเป็นลูกค้าที่ใช้ลูกกุ้งเราใหม่ๆเนี่ยผมจะบอกเสมอว่า ไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องเรื่องนั้นนะอัดเต็มที่เลยนะครับช่วงที่มันกินได้แต่ช่วงที่มันกินไม่ได้ก็ถอยลงมานะครับงั้นสรุปก็คือว่ามัน มันเป็นลูกกุ้งที่เข้าเข้าใจง่ายเลี้ยงง่ายแล้วถ้าจับทางมันถูกเนี่ยมันก็จะเลี้ยงได้ได้ค่อนข้างจะลื่นนะครับทำซ้ำๆได้ที่สำคัญคือมันมีความนิ่งในสายพันธุ์ค่อนข้างสูงนะครับหมายความว่า ไม่ว่าจะเปลี่ยนเจนมากี่เจนเรื่อยๆเนี่ยมันยังมี character เดิมนะครับถ้าเรามีระบบการเลี้ยงแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเลี้ยงต่อไปได้เลยไม่ต้องไปปรับปรุงอะไรมากไม่ว่าจะมา gen ไหน gen ไหนนะครับตอนนี้ gen ที่สิบสี่ สิบห้าแล้วมันก็ยังสามารถจะอยู่ในมีมี character เดิมนะครับการกินอาหารการโตการอะไรต่างใกล้ใกล้เคียงแต่ว่าการการโตจะพัฒนาขึ้นมาบ้างนะครับชัดอย่างแบบช้าๆส่วนลักษณะเด่นอื่นๆยังเหมือนเดิมทุกทุกอย่างนะครับการทนทานต่อโรคการดูแลรักษาง่ายไม่ต้องการออกซิเจนสูงมากอย่าให้ต่ำกว่าสามเป็นพออะไรเงี้ยครับสีน้ำมีได้เชื้อในน้ำสักสิบกำลังสี่กำลังห้ามันก็ไม่เดือดร้อนครับ เรื่องการควบคุมคุณคุณภาพในการผลิตเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นเรื่องที่ทำ ทำเป็นเรื่องหัวใจเป็นหัวใจสำคัญ แล้วก็ต้องต้องต้องทำกันทุกที่ทุกที่ครับ เพราะว่าการใช้แลบในการมอนิเตอร์นะครับ ในระหว่างการเพาะเพาะฟักเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ทุกคนก็ทำกันและเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับทีนี้ ของในส่วนของบูรพาเนี่ยเราเนื่องจากเราเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ขึ้นมาขึ้นมาเองเนี่ยเราสามารถจะรู้ รู้จากอายุมันที่ที่แน่นอนแม่กุ้งที่หรือพ่อแม่พันธุ์ที่ที่มีอายุสมบูรณ์เท่าเท่านั้นนะครับถึงจะให้นอเพียสที่มีคุณภาพ แล้วก็ไปสู่การผลิตลูกกุ้งที่มีคุณภาพ คือถ้าเรามองว่า คุณภาพลูกกุ้งเนี่ยมาจากไหนมันก็มาจากสองเรื่องนะครับเรื่องสายพันธุ์ ถ้าสายพันธุ์ดีนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพ ความสมบูรณ์นะครับมันก็ นี่ในเรื่องสายพันธุ์ก็เมื่อกี้นี้ก็อาจจะเกริ่นไปแล้วแต่ว่าในเรื่องการทำให้มีสุขภาพมันดีเนี่ยก็ต้องดูตั้งแต่พ่อแม่พันธุ์เลยพ่อแม่พันธุ์ต้องมีอายุที่พร้อมนะครับพร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ที่มีคุณภาพคือต้องไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินเกินไปเหมาะสมที่สุดนะครับจากประสบการณ์ที่เราทำมาจากข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยอยู่ประมาณหกเดือนนะ อายุหกเดือน ถึงหกเดือนครึ่งนะไม่เกินเจ็ดเดือนเนี่ยเหมาะสมนะครับที่จะเอาเริ่มเอาเข้ามาบูตให้เป็นพ่อแม่พันธุ์เข้ามากักตัวอยู่นะเพื่อจะตรวจตรวจโรคใช้เวลาหนึ่งเดือนซึ่งอันนี้เป็นข้อกำหนดของกรมประมงอยู่แล้วนะครับที่เขาจะต้องเข้ามาดูดูแลช่วงที่เรากักกันหรือช่วงควอรันทีนหลังจากนั้นเนี่ยพออายุเจ็ด เจ็ดเดือนนะครับก็จะเริ่มเอาออกมาใช้ในการฟีดอาหารสดต่างๆเพื่อจะบูตเขาขึ้นมาให้ ใช้อาหารสดที่มีมีมีคุณภาพนะครับและมีความความสะอาด ก็จะได้นอเพียที่มีคุณภาพดีหลังจากนั้นมาในในในระหว่างนั้นนะครับก็จะมีการตรวจควบคุมคุณภาพตลอดจนกระทั่งออกมาเข้ามาเข้าเข้ามาเป็นนอเพียสเข้าไปสู่โรงเพาะฟักนะครับสุดท้ายก็ออกมาเป็นกุ้งพีก่อนก่อนจะออกก็ต้องมีการตรวจคุณคุณภาพรอบสุดสุดท้ายก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราทำกันอยู่ เป็นเป็นเป็นปกตินะครับงั้นขอให้มั่นใจได้ว่าลูกกุ้งที่ออกมาจากบุรพาทั้งทั้งหมดนะครับเป็นกุ้งที่ผ่านผ่านเกณฑ์คุณคุณภาพทั้งสิ้นนะครับ ในในในโรงเพาะฟักเนี่ยนะครับแม้แต่โรงเลี้ยงพ่อพ่อพ่อพันธุ์เนี่ยก็จะมีการควบคุมนะครับควบคุมสิ่งแวดล้อมภายในอยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องอุณหภูมิอะไรต่างๆนะครับแสงอุณหภูมิ มันก็ค่อนข้างจะนิ่งนะต่างจากบ่อบ่อดินที่มันอยู่ในที่เปิดนะครับงั้นการควบคุมพวกนี้มันก็ทำได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับซึ่งเราทำทำอยู่ยกเว้นนะครับยกเว้นปีที่ผ่านมา เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ปีผ่านปีนี้สิช่วงที่มันร้อนจัด อันนั้นร้อนจริงๆร้อนไม่เคยไม่ไม่เคยร้อนขนาดนี้อุณอุณหภูมิอากาศสี่สิบองศาเกินที่นะครับเกินที่ระบบควบคุมความร้อนไอ้ปรับความความเย็นในโรงเพาะในบางโรงของเราที่จะที่จะรับได้ในโรงเพาะแม่พันธุ์อันนั้นมีมันมีผลจริงครับที่ผ่านมา ฉะนั้นเอ่อแล้วก็มาถึงหน้าฝนอย่างอย่างช่วงนี้ครับฝนตกหนักมากที่ภูเก็ตก็เท่าเท่าที่รู้คือว่ามันตกมาตั้งแต่ผมอยู่เอ่อสักตั้งแต่พายุยางิจนปัจจุบันเนี้ยชื่ออะไรก็ไม่รู้ มันยังไม่หยุดตกเลยครับ ก็เหตุเกิดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับน้ำในทะเลน้ำในในอันดามันมันไม่เคยเป็นแบบนี้น้ำชายฝั่งตอนนี้ความเค็มอยู่แค่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเองครับ ไม่เคยเจอ น้ำท่วมเกาะภูเก็ตตอนนี้ก็ไม่ต้องคุยนะครับท่วมอยู่นะครับก็คือ สิ่งอย่างนี้เราไม่เคยเจอ นะครับตอนนี้ก็เป็นการเรียนรู้ตอนนี้โรงนอเพสเราที่ผลิตได้จริงๆอยู่ทั้งหมดเรามีอยู่ทั้งหมดหก หก หก เจ็ดโรงเนี่ยทำได้หลักๆอยู่แค่สองสามโรงเองเพราะว่าน้ำข้างนอกมันจืดมากนะครับแล้วไอ้สองสามโรงที่ได้เนี่ยคือคือจะทำนอเพสได้เนี่ยความความเค็มมันจะมันจะต้องเกินยี่สิบแปด up ดีที่สุดคือสามสิบถึงสามสิบสองนะครับ แต่ปัจจุบันนี้น้ำข้างนอกมันอยู่ที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็ต้องมีการปรับโดยการใช้ใช้เกลือเข้าเข้ามาช่วยดึงความเค็มขึ้นมานะครับงั้นอันนี้เป็นเป็นอันนึงที่เราจะต้องเรียนเรียนเรียนรู้มันเพราะสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันนี้มัน มันเรียกว่ามันผิดปกติมากๆที่เราไม่เคยเจอนะครับ ก็ทั้งร้อนจัดทั้งฝนทั้งความเค็มที่มันตกลงมามีผลจริงครับแล้วก็มันทำให้เราต้องเรียนเรียนเรียนรู้แล้วต้องปรับนะครับตอนนี้เราปรับระบบ รักษาความรักษาอุณหภูมิในโรงเรือน ลงทุนไปค่อนข้างจะสูงแล้วในทุกโรงเรือนของเลี้ยงการทั้งโรงเรียนเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์โรงเรียนทำผลิตนอบนอบนอเพลียสแล้วก็โรงเรียนเพาะลูกกุ้งนะครับทั้งทั้งหมดเราทำไปเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะมาดูเรื่องของการปรับความความเค็มน้ำนะครับในช่วงหน้าฝนที่มันฝนตกหนักๆเขาหวังว่าปีหน้าจะไม่โดนแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเอาอยู่ไหมมัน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 ก็ยังเอาอยู่นะครับเพียงเพียงแต่ว่ามันค่อนข้างจะวิกฤตในช่วงที่ผ่านมาครับ ลูกกุ้งที่มัน มันไม่ต้องการอะไรมากครับเราก็เตรียมน้ำปกตินะครับก็คนคนที่เคยเลี้ยงมาก็ก็จะรู้ดีนะครับแล้วก็ เอ่อเพียงแต่ว่ามีมีหลักการง่ายๆอยู่ว่าช่วงที่มันกินได้ต้องให้มันกินเต็มที่นะครับไม่ ไม่ต้องทำ underfeed เพราะว่ามันทำให้มันชะงักการการเจริญเติบโตนะครับช่วงที่มันถอยก็ก็ถอยอาหารก็ต้องถอยช่วงที่เขาล็อกล็อกคาบนะครับแล้วก็ถ้าแน่นมากต้อง partial อีกอย่างหนึ่งคือที่ที่ที่สำคัญคือมันอัตรารอดมันค่อนค่อนข้างจะสูงนะครับในระหว่างการเลี้ยงถ้าไม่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 มีอะไรเนี่ยมันจะอยู่เรียกว่าปล่อยเท่าไหร่ก็อยู่อยู่อยู่เท่านั้นฉะนั้นการให้ auto feed สำคัญมากคือ เราแนะนำว่า auto feed หนึ่งตัวต่อกุ้งไม่เกินห้า ห้าแสนตัวนะครับ ดีที่สุดคือสามแสนต่อหนึ่ง auto feed นะครับไม่งั้นมันก็มันจะมาออกันหน้าหน้า feed เยอะ แล้วก็จะเกิดการเล่น wave นะครับกุ้งมันจะจะเล้าหรือว่าจะกระโดดนะครับทำให้ทุกครั้งที่มีการ กระโดดอย่างเงี้ยทั้งบ่อมันกุ้งมันกับกับกับพื้นทั้งบ่อเนี่ยมันก็จะมีการสูญสูญเสียมีการตายนะครับเพราะงั้นก็คือจะต้อง auto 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 feed ต้องไม่น้อยเกินไปนะครับ ก็คือหนึ่งตัวเนี่ย แนะนำอยู่ที่ประมาณไม่ห้าแสนตัวไม่เกินนั้น